สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่า เหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ทุกท่านนะครับ ย้ำเลยนะครับ บางคนนะครับ ต้องต้องต้องคุยกันหน่อยวันนี้นะครับ ต้องขอใช้เวลาระยะยาวนิดนึงนะครับ ขอให้ทุกท่านฟังผมก่อนนะครับ ให้ท่านเข้าใจสิ่งที่ผมพูดด้วยนะครับ ให้เน้นย้ำไปเลยนะครับ คนที่นะครับดูคลิปไม่จบและส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ทางร้านนะครับไม่ได้ตรงสเปค หรือไม่ได้ตรงกับทางร้านรับซื้อนะครับ ทางร้านจะไม่ตอบกลับไปนะครับ คุณจะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ว่าคุณว่าผมรับซื้อไม่จริง จ่ายไม่จริงนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับ ผมซื้อจริง แต่คุณดูคลิปจบหรือยัง คุณมีเหมือนผมหรือเปล่า เหมือนกับในคลิปหรือเปล่านะครับ ย้ำทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับนะครับ อย่ามาดามงดราม่านะครับ ไม่เอานะครับนะครับ ไปดราม่าที่อื่นนะครับ ผมบอกขอให้ทุกท่านดูคลิปให้จบแทบทุกคลิป ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับพวกท่านดี บางคนฟัง บางคนไม่ บางคนนี่โอ้โหแบบโอ้โหแบบดีมากนะครับ ผมบอกผมยอมรับเลยบางคนนะครับ ผมขอบพระคุณมากเลยนะครับ คนที่เข้าใจกับทางร้านนะครับ ขอบพระคุณมากๆ แต่ไอคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ขอให้คุณน่ะเปิดเปิดใจให้กว้าง หรือไม่นั้นก็เอาสมองของคุณนะครับ ไปคิดนะครับ ไม่ต้องนะครับ ดูดูคลิปให้จบแค่นั้นก็พอนะครับ ผมไม่อยากพูดมากวันนี้ผมเดือดกับพนักงานหลายคนเลยนะครับ ที่บอกว่าทำไมนะนะครับ บอกไปแล้วไม่ฟังไม่เชื่อกัน ก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้มาบังคับใครมาดูนะครับ ที่ช่องของผมนะครับ ผมไม่ได้บังคับให้ใครมานะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อจริงจริงนะครับ ผมรับซื้อจริงและขอให้ทุกท่านมีเหมือนกับผมแค่นั้นก็พอนะครับ ผมไม่ได้มาทำช่องที่แบบนะครับ แบบเล่นๆไปวันๆนะครับ ผมไม่ได้มาเอายอดวิวนะครับ ผมไม่ได้มา ผมไม่ได้ต้องการเลยนะครับ ผมต้องการที่ผมต้องการที่เหรียญอย่างเดียวนะครับ ผมต้องการอย่างเดียวนะครับ เหรียญนะครับ ที่คุณนะครับสามารถนะครับนำมาขายผมได้นะครับนะครับ ผมต้องการอย่างเดียวนะครับ คือเหรียญนะครับ ผมรับซื้อนะครับทุกท่านนะครับ เข้ามาที่ไลน์ของผมนะครับ ทุกท่านนะครับนะครับ คุณจะได้รู้ว่าทางร้านมีตัวตนนะครับ มีนะครับ มีคนตอบแชทนะครับ คุณไม่ ถ้าผม อ่าทางไลน์ทางร้านนะครับต้องขอไปทางร้านอ่านแต่ทางร้านไม่ได้ตอบกลับไปแสดงว่าทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับ นะครับย้ำเลยนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นจำนวนมากนะครับเพราะไม่รู้นะครับคุณไปดูที่ไหนมาก็ไม่รู้ส่งมาโอ้โหเพียบเลยครับ ทางไลน์ร้านนะครับร้านจะตอบไม่ทันนะครับไลน์ร้านโอ้โหแบบ ในโอ้โหคอมพิวเตอร์นะครับมารัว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 เลยนะครับ ทุกวันนะครับพนักงานตอบไม่ทันต้องขออภัยนะครับทางร้านขออ่านถ้าทางร้านรับซื้อทางร้านตอบกลับไปในทันทีไม่นั้นก็พนักงานนะครับจะโทรหาทุกท่านนะครับโทรหา นะครับถ้านะครับ ติดต่อนะครับ นะครับต้องขออภัยนะครับพูดยืดเยื้อนะครับวันนี้เพราะผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจเพราะผมซื้อจริงๆรับซื้อจริงๆนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาด ผมจ่ายเงินถ้าคุณมีนะครับที่ผมต้องการ ผมไม่ได้มาเอายอดวงยอดวิวมันไม่มีอะไรหรอกครับนะครับผม มาประกาศรับซื้อที่ผมต้องการนะครับ นะครับที่เหรียญที่ผมต้องการเท่านั้นนะครับ นะครับถ้าใครมีก็ส่งมาขายได้เลยนะครับดูคลิปให้จบนะครับขอร้องนะครับดูคลิปให้จบ เดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับวันนี้ขึ้น ไอ ดี ไลน์ ช้าหน่อยนะครับนะครับทีมงานนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะครับผม นะนะครับทุกท่านนะครับต้องเอาใจ นะครับคือซึ่งกันและกันนะครับนะครับต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผมไม่อยากพูดมากนะครับเดี๋ยวรำคาญกันเยอะเลยครับตอนนี้เข้าเรื่องเลยครับ นะครับเดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ ก่อนแป๊บนึงนะครับ ทีมงานขึ้นแล้วนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับทุกท่านนะครับเข้ามาได้เลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับ นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับนะครับนะ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นมานี่นะครับ นะครับถ่ายรูปมาชัดๆนะครับขอร้องนะครับถ่ายรูปให้ชัดๆมาประเมินราคาก่อนนะครับทุกท่านนะครับว่าทางร้าน นะครับจะตรวจสอบนะครับทางร้านจะตรวจสอบปุ๊บทางร้านรับซื้อทางร้านจะตอบกลับไปทันทีถ้าทางร้านไม่ได้รับซื้อ ทางร้านขอผ่านทางร้านจะไม่ ไม่ตอบกลับไปนะครับเพราะว่า ลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับรายวันแล้วตั้งหลายหมื่นนะครับเข้ามานะครับต้องขออภัยนะครับทุกท่านนะครับ ถ้าทางร้านรับซื้อทางร้านจะตอบกลับไปนะครับนะครับอ่าเข้าเรื่องเลยนะครับผม นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเป็นรุ่นเก่าของเหรียญห้าบาทนะครับของรัชกาลที่เก้านะครับพศสองพันอ่าเดี๋ยวขออภัยนะครับอ่าภูมิพลอดุลยเดชอ่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับต้องขออภัยนะครับพูดรัวไปหน่อย รีบไปหน่อย เพราะเหนื่อย <laughs> ผมผมอยาก จะบอกทุกท่านเลยนะครับเชื่อผมนะครับเชื่อที่ช่องของผมนะครับและให้ข้อมูลอย่างดีและตรงไปนะครับตรงมานะครับผมรับซื้อจริงนะครับนะครับ รับซื้อจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านดูก่อนนะครับอันนี้คือเหรียญเก่านะครับรุ่นเก่าจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับทุกท่านดูนะครับพระเศียรเล็กนะครับเห็นไหมครับพระเศียรพระองค์ท่านจะ พระเศียรเล็กนะครับด้านหลังจะเป็นนี่ครับนะประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับห้าบาทแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับยังไม่ คุณดูคลิปไปช้าๆนะครับไม่ใช่คุณแบบมาปุ๊บคุณจะ มาขายผมไม่ได้รับซื้อนะครับดูคลิปไปช้าๆอันนี้ผมให้อธิบายให้ฟังก่อนนะครับอธิบายให้ฟังก่อนนะครับย้ำนะครับอธิบายให้ฟังก่อนและไม่ได้รับซื้อนะครับนี่การผลิตเป็นจำนวนมากนะครับปีห้าหนึ่งนะครับนะครับแบบแบบนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแป๊บหนึ่ง อ่าแป๊บนึงขออภัยนะครับอ่าอันนี้คือเป็นรุ่น ใหม่นะครับอันนั้นรุ่นเก่านะครับเป็นพระเศียรเล็กนะรุ่นเก่านะครับ อ่าพระเศียรเล็กรุ่นเก่าอันนี้รุ่นใหม่นะครับต้องขออภัยแตะกล้องนะครับนะเห็นแบบนี้ไหมครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับเห็นไหมครับขอบของเหรียญนะครับ นะฮะ นี่ครับผมเป็นแบบนี้นะครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับพศนะครับเดี๋ยว คือให้ดูนะครับเป็นพระเศียรใหญ่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะนะฮะเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่และไม่จะไม่มีการผลิตออกมานะครับย้ำเลยนะครับจะไม่มีการผลิตออกมาอีกแล้วนะครับนะครับจะเก็บเข้ากองกลางคลังแล้วนะครับจะเก็บเข้ากองคลังแล้วตอนนี้รีบเก็บด่วนถ้าใครมีก็เก็บได้แต่ทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับย้ำนะครับทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดยังไม่มีราคานะครับไม่ว่า พระเศียรเล็กไม่ว่าพระเศียรใหญ่ ทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ย้ำเลยนะครับ ไม่ว่า พระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ นะครับยังไม่ได้รับซื้อแต่ถ้าใครมีนะครับ ที่ผมต้องการนะครับทุกท่านนะครับดูคลิปไปช้าๆนะครับ นะครับดูคลิปไปช้าๆทุกท่านถ้ามีนะครับคุณสังเกต ตรงนี้นะครับทุกท่าน คุณพลิกพลิกออกมาเลยนะครับพลิก ฮะดูดูช้าๆนะครับ อ่าพลิกของเหรียญนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือ ปกตินะครับนะครับไม่ว่าพศนะครับเริ่มต้นเลยนะครับผมรับซื้อนะครับ คือเหรียญปกตินี้แบบไม่รับซื้อต้องขออภัยนะครับไม่รับซื้อนะครับแบบปกติแบบนี้ไม่รับซื้อเนี่ยต้องขออภัยต้องขออภัย อย่างมากเลยเนี่ยแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับไม่รับซื้อแต่ถ้าใครมีพระเศียรตรงนะครับ ผมรับซื้อนะครับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ ไม่ว่านะครับมีพศนะครับพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบนะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งถึงหกสิบนะครับเหรียญ นะครับ การผลิตจะไม่มีแล้วนะครับผมต้องการด่วนถ้าใครพบเจอเหรียญพระเศียรตรงผมให้ราคาสูงถึง ห้าพัน บาท ผมรับซื้อสูงถึง ห้าพัน บาท แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ นะครับ ห้าหนึ่งถึงหกสิบถ้าเป็นแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับนี่ ลองสังเกตนะครับลองจับเหรียญแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ นะครับแบบนี้ไม่รับซื้อเนี่ยเป็นพระเศียรกลับแต่ถ้าใครพบเจอเป็นพระเศียรแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรตรงหรือเกือบเกือบจะตรงนะครับเกือบจะตรงผมรับซื้อนะครับนี่นี่คุณดูอย่างนี้นี่ นี่เกือบจะตรงเลยนะครับ นี่เกือบตรงนะครับ นี่หมุนเลยนะครับนี่ เกือบตรงเห็นไหมครับสองเหรียญเลยครับปีห้าห้าเห็นไหมครับผมได้มานะครับปีห้าห้าเห็นไหมครับเกือบตรงถ้าใครตรงนะครับผมรับซื้อสูงสุดถึง ห้าพัน แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ไม่รับซื้อ คุณสังเกตเหรียญเลยนะครับมีอยู่จริงนะครับมีอยู่จริงผมได้มาแล้วสองเหรียญนี่เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับผมรับซื้อสูงสุดถึง ห้าพัน บาทส่งมาประเมินราคาก่อนได้เลยนะครับนะครับไม่ว่าพระเศียรขวางหรือเกือบตรงนะครับ ส่งมาประเมินราคานะครับผมรับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดแต่แต่แบบนี้ถ้าคุณหันมานะฮะ เนี่ยคุณจับให้ตรงๆให้มั่นคงนะครับ นะครับคุณให้มั่นคงนะครับต้องขออภัยนะแต่กล้อง นี่ เนี่ยแบบนี้ คือไม่มีราคานะครับย้ำนะครับไม่มีราคานะครับ เนี่ยแบบนี้ไม่มีราคานะครับเนี่ย เนี่ยแบบนี้ไม่ว่าห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าถึงหกสิบนะครับนะครับหกสิบไม่มีราคานะครับแบบนี้แต่ถ้าใครพบเจอนะครับนี่หัวทิ่มแบบนี้นะครับเอาต้องขออภัยนะครับแล้ว ผมพูดอะไร ต้องขออภัยนะครับเนี่ยแบบนี้เห็นไหมนี่ เกือบตรงเห็นไหมครับนี่เราพลิกมาแบบนี้เห็นไหม นี่เกือบตรงแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ถ้าใครพบเจอแบบนี้นะครับ นะครับรับซื้อนะครับทุกท่านหมุนเหรียญก่อนใช้นะครับหมุนเหรียญลองดูนะครับลองสังเกตต้องสังเกตเหรียญก่อนใช้เนี่ยแบบนี้นะครับไม่รับซื้อย้ำเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งดูช้าๆแบบนี้ ไม่ว่าพศห้าหนึ่ง ถึงหกสิบก็ไม่รับซื้อนะครับแต่ถ้าใครพบเจอแบบนี้ นะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงยิ่งดีผมรับซื้อถึง ห้าพัน บาทแบบนี้ส่งมารูปมาประเมินราคาก่อนนะครับนี่เห็นไหม เกือบเกือบตรง เห็นไหมครับเกือบตรงสองเหรียญนี้ขวามือผมพศนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเห็นไหมครับสองเหรียญนี้เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ผมได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่เกือบตรงนะครับสองเหรียญนี้นะครับถ้าใครพบเจอนะครับ นะครับถ้าใครพบเจอนะครับ เหรียญพระเศียรตรงนะครับผมรับซื้อถึง ห้าพัน บาท นะครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรอย่างนี้ผม ส่งรูปมาประเมินราคานะครับขั้นต่ำนะครับมีอยู่แล้วนะครับนะครับขั้นต่ำมีอยู่แล้วนะครับห้าร้อยบาทนะครับดูนะครับเกือบตรงนะครับเกือบตรงแบบนี้ นะครับเกือบตรงเห็นไหมครับนี่ เกือบตรง นะครับเกือบตรงพระเศียรเกือบตรงนะครับ ย้ำเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับนี่ พระเศียรกลับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ เนี่ยแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับต้องขออภัยนะครับกล้องไม่แค่ไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกล้องโฟกัสอ่า แบบนี้ไม่รับซื้อเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มันแตกต่างกันเลยเห็นไหมครับแตกต่างกันเลยถ้าเป็นแบบพระเศียรอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่รับซื้อนะครับนี่ หมุนปุ๊บนี่เกือบตรงเห็นไหมครับ นี่ นี่นี่รับซื้อนะครับถ้าแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับไม่ว่าพศไหนก็ช่างนะครับ นะครับถึงห้าหนึ่งถึงหกศูนย์นะครับห้าหนึ่งถึงหกศูนย์ ไม่มีราคานะครับย้ำเลยนะครับเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ไม่มีราคานะครับย้ำเลยนะครับทุกท่าน พระเศียรกลับไม่มีราคานะครับเกือบตรงนะครับพระเศียรตรงมีอยู่แล้วนะครับการผลิตนะครับนะครับผิดพลาดแน่นอนนะครับถ้าใครพบเจอนะครับ นี่เห็นไหมครับผมยังได้มาสองเหรียญเลยปีห้าห้า นะครับถ้าใครพบเจอติดต่อผมมาได้เลยนะครับยินดีรับซื้อนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ